คนศักดิ์สิทธิ์ วิถีชีวิตพอเพียง หนองน้ำช่างพันหล่อเลี้ยง คู่เคียงผ้าไหมงาม สมญางามถิ่นสมุนไพร เลื่องลือไกลแซนดนตา พวกเราชาวตำบลกันทรารมย์พร้อมแล้วที่จะเป็นเจ้าภาพ รับธงประจำการกีฬา กลุ่มกันทราสีปราสาท ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ระหว่างตำบลศรีสะอาด ส่งต่อให้ตำบลกันทรารมย์ จากนั้นขอเชิญชมการแสดงสุดพิเศษ เพื่อปิดท้ายงานกีฬาศรีสะอาดเกม การแสดงจากโรงเรียนบ้านกันทรารมย์ตำบลกันทรารมย์ในชื่อชุดการแสดงว่า ศิระน้อมรำร้อยดวงใจนักกีฬา ฝึกซ้อมการแสดงโดย นางสาวสุภาใสสาร นางสาวชนุชพรอุดรพันธ์อำนวยการฝึกซ้อมโดย นายอุกฤษดีค่ะ
วันธนาสุรเสียงเชิญเทวาทั่วทิศาในการนี้ สถิตลา ถิ่นธานีทาสตรีแมนสวง แปดทิศาบอนเบืองอารามเมืองเฮือแจ้งฤทธีลำสำแดงศาสตร์ส่องแสงเด่นดวง ว่ามาเยอะมายังว่ามายังมณฑลพิธีบรบวนทวนที่เสด็จจากที่แดนสวง ดวงผกามาลัยโรยพลายโรยรวง บวงสวงของเชิญพรคืนทาน บาดนี้มารวมห่วมเป็นพยาน บายสีสู่ขวัญ สรรพสิ่งอันมงคล